สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หลวงตาชื่นเดินธุดงค์เท้าเปล่ากว่า 1,500 กิโลเมตรเข้ากราบหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา วันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธอายุ 72 ปี ซึ่งเดินธุดงค์เท้าเปล่าออกจากที่พักสงฆ์เสาเล้าใหญ่ ตำบลพลสวรรค์ อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงหลังออกพรรษาโดยสะพายย่ามและบาตรออกเดินธุดงค์จากจังหวัดนครพนม ผ่านจังหวัดสกลนคร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา ปราจีนบุรี ในส่วนของการธุดงค์ขากลับนั้น หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์ไปทางจังหวัดสระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร ไปจนถึงจังหวัดนครพนม ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นได้เดินธุดงค์มาถึงวัดไพรพัฒนา โดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์และชาวบ้านที่ศรัทธาเดินตามมาด้วย เมื่อมาถึงบริเวณปากทางเข้าวัดไพรพัฒนา ได้มีบรรดาชาวบ้านและประชาชนทั่วไป ที่พากันมากราบสรีระสังขารที่ไม่เปื่อยของหลวงปู่สวง แล้วเมื่อทราบข่าวได้พากันมานั่งรอ และนำเอาผ้าขาวมาปูกับพื้นเพื่อขอให้หลวงปู่บุญชื่นได้เหยียบให้ จะได้นำเอากลับไปบูชาที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยหลวงตาบุญชื่นได้เดินเข้าไปภายในศาลา จากนั้นพระครูโกศลสิกขกิจหรือหลวงพ่อพุทธวายาโม ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์วงเล็บทอทง และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาได้ออกมาให้การต้อนรับหลวงตาบุญชื่น โดยมีการสนทนาธรรมเป็นเวลาพอสมควร แล้วต่อจากนั้นพระครูโกศลสิกขกิจได้เดินประคองหลวงตาบุญชื่น ซึ่งขณะนี้เท้าทั้งสองข้างเป็นแผลแตกต้องใช้พลาสเตอร์ปิดแผลปิดทับเอาไว้ เพื่อให้สามารถเดินธุดงค์ต่อไปได้ โดยได้ประคองหลวงตาบุญชื่นขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน พร้อมทั้งได้นำหลวงตาบุญชื่นเดินลอดใต้สรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สวง เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งหลวงตาบุญชื่นมีใบหน้าที่สดชื่นมาก เนื่องจากว่าหลวงตาบุญชื่นต้องการมากราบไหว้หลวงปู่สวงเป็นอย่างมากเมื่อกราบไหว้หลวงปู่สวงเสร็จแล้ว พระครูโกศลสิกขกิจได้นำหลวงตาบุญชื่นลงมาจากมณฑปหลวงปู่สวง เพื่อที่หลวงตาบุญชื่นจะได้เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าต่อไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ โดยในวันนี้หลวงตาบุญชื่นจะไปพักจำวัดที่วัดผาถ้ำพึ่ง อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ รุ่งเช้าจะออกเดินธุดงค์ต่อไป หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธอายุ 72 ปีเล่าว่าหลวงตาได้บรรพชาในช่วงมีการฉลอง 80 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วจากนั้นได้มีความซาบซึ้งในรสพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่งดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะไม่ลาสิกขาในช่วงหลังออกพรรษาที่ผ่านมาของทุกปีจะออกเดินธุดงค์เท้าเปล่าเพียงรูปเดียวจากที่พักสงฆ์เสาเล้าใหญ่ตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมซึ่งเป็นบ้านเกิดไปตามเส้นทางจังหวัดต่างๆข้างต้นโดยจะมีเพียงบาตรและย่ามซึ่งมีเพียงของใช้ที่จำเป็นจะไม่มีปัจจัยติดตัวเนื่องจากว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้โดยไม่รับปัจจัยบริจาคจากญาติโยมแต่อย่างใดพระครูโกศลสิกขกิจหรือหลวงพ่อพุธวายาโมประธานมูลนิธิหลวงปู่สวงเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์และเจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนากล่าวว่าอาตมาภาพได้ให้กำลังใจแก่หลวงตาบุญชื่นที่มีความตั้งใจและจิตใจที่สูงส่งมากขอให้หลวงตาบุญชื่นมีดวงตาเห็นธรรมและขอให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้คือพระนิพพานอันเป็นธรรมอันสูงสุดต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ